พี่ไสวคะ พี่ไสวพาเรามาที่ เขาเรียกว่าแปลงเนาะปลูกถั่วลิสง ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะเป็นถั่วแต่ว่าปกติแล้วถั่วพวกนี้เขาเรียกว่าถั่วถั่วธรรมดาไม่ได้มีพันธุ์อะไร
อ่าไม่มีพันธุ์อะไรทั่วธรรมดา
ถั่ว พื้นๆเนาะ
ครับครับ
ค่ะ อันนี้คือเป็นแปลงของพี่ทั้งหมดเนี่ยตรงนี้แถวๆนี้ทั้งหมดกี่ไร่อะคะ
ทั้งหมดเลยครับเนี่ยก็สามไร่ฝ่าๆฮะ
สามไร่กว่าๆสามไร่กว่าๆโอเค วันนี้พี่ไสวบอกว่าพาเรามาถึงที่เลย แล้วก็จะมาถอนให้ดูด้วย
ครับใช่ใช่
ใช่ไหมคะ ว่าผลผลิตเนี่ยมันเป็นยังไง อ่า เอาเลยค่ะ อืม เอ๊ะมันดึงง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ดึงง่ายครับครับ
ทำไมมันถึงได้ถอนง่ายขนาดนี้คะ
ผมก็ไม่เข้าใจนะเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยบุญพืชนะ มันดึงไม่ขึ้นนะดึงดินแข็งถ้าฝนไม่ตกสองสามวันนะนะ
ค่ะ อืม
ดึงไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
แต่เนี้ยฝนไม่ได้ตกเป็นอาทิตย์นะ
ค่ะ
มันก็ดึงง่ายดินก็ล้วนซุยนะครับนะ เนี่ย
อืม
ดินฟุ้งเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
ดินฟูเลยเนี่ยล้นเลยเนี่ยของเราอะ
ใช่ เมื่อก่อนดินไม่ใช่แบบนี้เลยเหรอ
แข็งเป๊กเลยครับ
ทำไมถึงแข็งอะคะ ใช้เคมีเหรอ
เมื่อก่อนผมใช้ปุ๋ยพวกเคมีพวกอะไรนะ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ บอกว่าใช้เคมีเนาะ ก็เลยทำให้เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะถอนยาก
อ่า
แต่แสดงว่าดินแถวแถวเนี้ยมันเป็นดินที่อยู่ทางเนินเขาป่ะคะ
ใช่ ใช่ใช่
ดินเนินเขานี่ปกติดินมันดีไหม
ดินมันดีฮะ
อ่า
อ่า
แล้วก็พอผ่านการปลูกเห็นพี่บอกว่าเมื่อก่อนนะเคยปลูกอ้อย
ปลูกอ้อย
ดินมันแย่ลง
ครับแย่ลง
ค่ะสุดท้ายเลิกปลูกไป
อ่า เลิกปลูก
เนาะ แล้วก็มาหันมาปลูกถั่ว
ปลูกถั่วใช่
ค่ะ พอปลูกถั่วแรกๆก็ ก็ใช้บนพืชเลยป่ะคะ
ใช้บุญพืชเลยปีแรกนะ
อืม ค่ะ ใช้สูตรอะไรคะ
ก็ใช้สูตรนี่แหละเมื่อก่อนมันเดอะคิงไม่มีนะที่ใช้ปีแรกไม่มีเดอะคิงหรอก
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เมื่อก่อนปีแรกใช้บำรุงต้น
บำรุงต้น
อ๋อ
มา
ค่ะ แล้วก็ใช้บุญพืชเรื่อยๆมาเลย
เรื่อยๆมาเลย
ค่ะ อันนี้ดูจากสภาพต้นที่พี่ถอนเมื่อกี้บอกว่าเนี่ยดินร่วนซุย นี่เรามาดูที่ดินกัน พี่ไสวลองจับดินให้ดูอีกทีนึง ขาวๆนี่มันคือพวก
อ๋ออันนี้มันเป็นพวกรากหญ้าพวกอะไรฮะ
ค่ะ
ครับเนี่ย
อืม นี่คือดินร่วนมากเลยเนาะ
ครับดินล้วนเลยเนี่ย
เมื่อก่อนดินมันมันไม่ได้ร่วนอย่างนี้เลย
ไม่ล้วนฮะมันแข็งฮะ
อืมค่ะ
เมื่อก่อนนะดินมันแข็ง
ค่ะ แล้วมีไส้เดือนไหมคะ
มีครับมี
เยอะไหม
เยอะแต่เดือนเยอะครับ
แต่ก่อนมีไหม
เมื่อก่อนไม่มีเลย
อืม จะเห็นมากๆก็ตอนหน้าฝนเนาะ
ครับ
ตอนนี้ไส้เดือนไปหลบแล้ว
เนี่ยดินมันไม่ใช่ว่าแห้งนะดินมันเปียกมันชื้นตลอดเวลาเลยครับเนี่ย
ค่ะไหนขอจับหน่อย
ดินมันชื้น
อืม ใช่ มันมีความชื้นอยู่ ก็แสดงว่ามันอมความชุ่มชื้นไว้ให้
ครับใช่
นะคะ โอเค ก็เลยถอน
ก็เลยถอนเนี่ยดินเรา
ต้น ต้นถั่วง่าย
เวลาโดนน้ำนะ
ค่ะ
แป๊บนิดเดียวแล้วฝนไม่ต้องตกเยอะหรอกตกนิดเดียวก็ชุ่มแล้วของเราอะ
ค่ะ
ครับ
อืม โอเค นี่อันนี้คือต้นที่พี่ไสวถอนมาให้เราดูเลยนะคะ ปกติเนี่ยพอเขาถอนมาอย่างนี้เสร็จแล้วแล้วเขาทำไงต่อ
ก็เอาไปให้คนงานปิด
คนงานเขาจะบิดยังไงบ้างอะคะพี่
เขาก็เด็ดทีละเม็ดเนี่ย
ค่ะ
เม็ดเนี่ย
อืม
อ่าแล้วก็เม็ดใหญ่ๆเม็ดเล็กนี้เราก็ไม่เอาครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อ อ่ะ ดูจากตรงนี้แล้วเนี่ย ขอให้พี่ลองพูดเปรียบเทียบหน่อยว่าก่อนที่ใช้บุญพืชนะคะ อ๋อไม่ใช่
ครับ
พูดว่าก่อน ถ้าสมมติว่าคนทั่วๆไปที่เขาใช้ปุ๋ยอื่นๆ
อ่า
มันได้เม็ดแบบนี้ไหม
ไม่ไม่ได้อะ
อืม
ครับ
มันเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นยังไงล่ะ มันเม็ดใหญ่แต่มันไม่ไม่ไม่มีเนื้อข้างในอ่ะ
เพราะเมื่อกี้ อ่าเขาแสดงว่ามัน
ครับ มันได้แต่งามครับ
อวบ แต่มันกลวง
อ่าใช่
เนื้อไม่แน่น
อ่า
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตั้งพวกนี้ดี
ค่ะ
ครับเม็ดข้างนอกก็ใหญ่ข้างในก็ใหญ่
แกะดูได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า เดี๋ยวเดนช่วยถือ
อืม
พี่แกะให้ดู
เนี่ยของผมมันจะเต็มทันทีเลยเม็ดน่ะเนี่ยมาเนี่ยเนี่ยแก่เลย
อืม ค่ะ
เม็ดเม็ดจะเต็มทั้งผมอ่ะ
ค่ะ อืม เม็ดสวยขาวใหญ่เลยเนาะ
ครับ อ่า
ถามพี่นิดนึงค่ะว่าปกติแล้วเนี่ย การปลูกถั่วพวกนี้เนี่ย อะไรบ้างที่มันทำให้เกิดปัญหา เห็นพี่บอกว่ามันมีทั้งแมลงทั้งโรคเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดินหุ่นสำคัญที่สุดเลย
อะไรนะคะ
ดินหุ่น
ดินหุน
ครับ
ดินหุนคือ
มันอยู่ใต้ดินอ่ะพวกดินหุ่นกับมดเนี่ย
ดินหุนกับมด
มันจะกินเม็ดเนี่ยที่เราปลูกไว้นะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันจะกินเนี่ยเนี่ย
อืม
เราจะทอนไม่ได้พูดเลยมันจะกินเสี้ยมหมดเลยครับทั้งฝักเลยอ่ะ
อืมค่ะ
อ่า
เป็นเยอะไหมคะ เวลาเป็นทั้งทีเป็นทั้ง เป็นทั้งสวนเลย
โอ้โหเป็นทั้งส่วนเลยครับถ้าเป็นทิ้งอะนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
แล้วใช้อะไรคะ ถึงจะทำ
เนี่ยผมผมใช้ตาตานี่แหละฉีด
อ๋อ
อ่าปกติชาวบ้านเนี่ยก็ใช้ฟูราดานว่านกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่าผมไม่ได้ใช้หรอก
ค่ะ
ใช้ตาตาฉีดอย่างเดียว
อืม แล้วไม่ต้องใช้ฟูราดานเลย
ไม่ได้ใช้เลย
อืม
เนี่ยไม่ได้ว่านฟูราดานเลย
ค่ะ ก็ทำให้แสดงว่าตัวตาต้าเองที่พี่ฉีดไปเนี่ย มันก็ทำให้กันตัวมด
ครับ
แล้วก็พวกแมลง
มดกันแมลง
ที่มันแอบมากิน
ปกติ ของข้าวตำดงข้าวทั่วไปนะ
ค่ะ
ใบทั่วเนี่ยมันจะปุมันจะนั่นหมดเลยแหละหงิกงอผมไม่เห็นหงิกเลยเนี่ย
อืม
ทั้งดงเลย
นี่นะนี่คือใบที่บอกว่าไม่มีหงิกงอเลย
ฉีด อืม อืม
แล้วก็แสดงว่าเราก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง
ไม่ได้ใช้เลยผมใช้ตาตาตัวเดียวแหละที่ฉีดเนี่ย
ค่ะ ปกติถั่วก็มีปัญหาเรื่องเชื้อรา
โอ้โหชุลามากเลยแหละเขากลัวพวกดินหุ้นกัน
อืมค่ะ
ตอนเนี้ยนะ แต่ดินหุ้นกินได้แล้วหมดเลยเนี่ยไม่มีเลือเลย
ค่ะ ของพี่เป็นเชื้อราไหมคะ
ไม่เป็นฮะ
ไม่เป็นเพราะว่าใช้ยาฆ่าเชื้อราเหรอ
ไม่ได้ใช้เลยใช้ตาตาอย่างเดียวเลย
ใช้ต้าตาอย่างเดียว
ครับ <chuckles>
ก็คือช่วยทั้งเชื้อรา
ครับทั้งหมดเลยอะ
อืม พี่ฉีดยังไงอะคะ
ผมฉีด ก็ใช้ทั้งฉีดเลย
อ่าฉีด
เดินฉีดทั่วไป
ผสมทั่วๆไป ยี่สิบ ซีซี
อ่าครับผม
น้ำถังหนึ่ง ยี่สิบลิตรแล้วฉีดบ่อยแค่ไหนอะคะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่บางทีผมนึกอยากจะฉีดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้งละครั้งนะ
ประมาณนี้อาทิตย์ละครั้ง
ครับอาทิตย์ละครั้งละครั้ง
ค่ะ ฉีดไปกี่ครั้งอะคะ หนึ่งฤดูกาลเนี่ย
โอ้โหนี่มันแล้วแต่บางทีเราว่างเราก็ฉีดมันก็บ่อยฮะ
อืม ค่ะ เพราะว่าพี่รู้ว่าคือฉีดแล้วมันช่วยแล้วก็เลยฉีดแล้วต้นทุนก็น่าจะลดเยอะเนาะ
ครับ ครับครับใช่
อืม
จะที่บ่อยช่วงที่ว่าฝนไม่ตกอ่ะ
ค่ะ
ถ้าฝนไม่ตกแล้วฉีดบ่อยมันก็ช่วยได้ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อย่าง อย่างแปลงอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ต้าต้าเนี่ยเขามีปัญหาเชื้อราเยอะไหมคะ
มีครับมีเชื้อรา
อืม
ครับ
ก็ผลผลิตน้อยๆพี่บอกว่าวันนั้นเมื่อกี้พี่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าทั่วๆไปอ่ะที่ยังไม่ได้ใช้บุญพืชเนาะ
อ่า
ปกติแล้วหนึ่งกิโลเนี่ย มันถั่วเนี่ยมีความเสียหายหรือไม่สมบูรณ์เนี่ยสักกี่กี่ขีด
อ๋อที่ตั้งยังไม่ใช้อะนะ
ค่ะ
โอ้โหมันเสียเสียเยอะมากเลยฮะ
ค่ะ ถ้าโลนึงนี่เสียสักสักเท่าไหร่คะ
มันครึ่งต่อเพิ่ครึ่งต่อครึ่ง
ประมาณ ครึ่งต่อครึ่งเลย
ครับมันครึ่งต่อครึ่งเลยแหละ
อ๋อ
อ่า
แล้วพอมาใช้เป็นยังไงบ้าง
มาใช้บุญพืชนี่แทบจะไม่มีเลย
ถึงขีดถึงสองขีดไหมคะ
ประมาณขีดหนึ่ง
ขีดเดียว
เสียหายอ่ะ
เสียหายขีดเดียวแสดงว่าจากเดิมเนี่ยหนึ่งกิโลนะ
ครับ
เมื่อก่อนเสียหายห้าขีด
ใช่
ตอนนี้เหลือแค่ขีดเดียวแปลว่าแบบผลผลิตมันเพิ่มมาอีกตั้งสี่ขีด
ขีดเดียวใช่ เพิ่มมาอีก ใช่เพิ่มขึ้นมาอีก
เนาะ โอ้โห
อ่า
เสียหายถ้าเบ็ดเสร็จแล้วก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์เอง
ใช่ใช่
ถือว่าน้อยมาก
อ่า
ค่ะ ลูกค้ามาซื้อพี่ถึงสวนเลยใช่ไหมคะ
ถึงเลยฮะ
อืม ค่ะ นี่ดูสภาพต้นที่ว่าเนาะ
อืม
รากก็สมบูรณ์
ใช่
นะคะ นี่ระบบรากมีปม ต้นก็สมบูรณ์ไม่มีเชื้อรา
ใช่
อืม ทั้งหมดนี่ที่พี่ว่าใช้มากี่ปีแล้วนะคะ เอาตั้งแต่
ปีนี้ เข้าปีที่ห้าแล้วเนี่ย
เริ่มบุญพืช เข้าปีที่ห้า
ครับปีที่ห้าที่ใช้มาเนี่ย
อืม
อืม
ไม่เคยไม่ได้ปะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีความเสียหายไม่อะไรไม่ไม่ต้องเพิ่ม
ไม่ ไม่ได้เสียหายเลย
ปริมาณด้วย
ครับ
ใช้เท่าเดิมแต่ว่าที่ว่าลดลงเนี่ย
เท่าเดิม
สารเคมีไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลยฮะ
ยาเชื้อราก็ไม่ต้องฉีดฟูรดาไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้เลย ไม่ได้ใช้อะไรเลยฮะแต่ได้ผลเพิ่มมาทุกปีทุกปีเลยนะ
อืม อ้าว ก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีก
ผลประโยชน์ครับได้ผลประโยชน์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
จะได้ดีทุกปีเลย
พี่จำตัวเลขได้ไหมอ่ะ อย่างอย่างปีที่แล้วกับปีนี้มันขึ้นยังไงบ้างอ่ะ
เมื่อปีที่แล้วนะมันได้ตกสามร้อยฝาทั่งแล้วนะ
ค่ะ
สามไร่เนี่ย
สามไร่ได้สามร้อยกว่าถัง
สามร้อยฝาทั่งเกือบสี่ร้อยแหละ
อืม
อืม
ปีนี้
ปีนี้ก็ยังไม่ลงเลยนะเรายังเก็บ
อ๋อกำลังเก็บอยู่
ครับ
เดี๋ยวต้องเก็บแล้วต้องโทรมาถาม
อ่า
ว่าได้มากกว่าสามร้อยไหม แต่อย่างถ้าถ้าเทียบกันกับปีที่สามในปีที่สี่ก็ได้ค่ะมันเพิ่มยังไง
แต่ปีนี้ มันท่อนไปได้ตรงเนี้ยได้ท่อนประมาณงานฟ้าเนี่ยมันได้ไปตกหกสิบฝาทั่งแล้วอะปีเนี้ย
อืม
ท่อนประมาณงานฟ้านะ
แค่งานกว่าๆก็ได้หกสิบถังแล้วเพราะฉะนั้น
ครับ เนี่ยได้หกสิบฝาทั่งไปแล้ว
สามไร่นี่มันเกินสามร้อยเนี่ยถังแน่ๆพี่สวัยคะ
น่าจะเกินปีเนี้ย
อันนี้คือนี่ทั้งหมดที่วันนี้นี่เก็บมากองตรงนี้เลย
ครับ
นะ อันนี้เมื่อกี้ที่เราเก็บกันสดๆนะคะ ที่ว่าว่าดินมันก็ร่วนแล้วก็ออกง่าย แต่สังเกตดูว่าถั่วเปลือกสีมัน สวยเหมือนกันเนาะสะอาดสะอาดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันมันมันเป็นเพราะอะไรอะคะปกติแล้วถ้าไม่ใช้บุญพืชเนี่ยเปลือกมันจะสีแบบไหนอะคะ
มันจะดำ มันจะเป็นจุดๆๆๆจะไม่ขาว
อ่า อืม
เวลาล้างน้ำปุ๊บไม่ขาวไม่นวลหรอก
ค่ะ
อ่า เขาต้องใช้สารส้มช่วย บางทีอะนะ
อ๋อก็คือเหมือนฟอก
ครับ ใช้สารส้มพอกของเราไม่ต้องใช้เลย
อืม ค่ะ อ๋อไม่ต้องใช้สารส้ม
เนี่ยใส่น้ำปุ๊บเนี่ยไม่เชื่อเดี๋ยวเอากำไปใส่น้ำ
อ่าเดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวเราจะลองดูว่าการไปใส่ให้เห็นเห็นกันเลยว่าพอเราเอาไปล้างแล้วเนี่ยเปลือกมันขาวจริงไหมเพราะเนี้ยสดๆค่ะ
อ่า ครับ อ่า ใช่ แค่จุ่มน้ำแค่นั้นแหละ ดินนี่ร่นละลายเลย
ค่ะ
อ่า
ส่วนส่วนถุงนี้ที่พี่ถือก็คืออันนี้ต้มแล้ว
อันนี้ต้มแล้ว อ่า
ต้มแล้วนะคะแล้วก็นี่มาดูว่าส่วนใหญ่แล้วเปลือกก็สีขาวจริงๆก็ถ้าเปลือกขาวๆนี่คือสมบูรณ์แล้วก็แถมปลอดภัย
อ่า สมบูรณ์ ปลอดภัย
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไร
ไม่ได้ชะ ไม่มีสารเคมีอะไรเลย
อืม
ครับ
ค่ะไม่งั้นปกติก็ต้องเอาใช้พวก
ฟูรดานครับ
ฟูราดานแล้วก็ถ้าเปลือกมันไม่ไม่ขาวก็ต้องใส่สารส้ม
ครับ
ให้มันขาวอีก
อันนี้เราล้างธรรมดาเราไม่ต้องใช้สารส้มใช้อะไรเลย
ค่ะไหนพี่ไสวลองแกะดูเม็ดข้างในให้หน่อยค่ะอันนี้วางกันก็ได้ค่ะอ่าโหมือเดียวก็แกะได้
เนี่ย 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 เนี่ยถั่วสมบูรณ์เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวนะคะอืมไหนขอลองชิมหน่อยค่ะ
อ่า
อุ้ยหืมเนื้อแน่นเนาะเนื้อแน่นกว่าทั่วๆไปป่ะคะ
ทั่วๆไปเลย
ค่ะเนื้อแน่นแล้วก็อร่อยรสชาติก็มีเขาเรียกว่ามันก็หอมด้วย
ครับ อ่า
แล้วมันก็หวานธรรมชาติค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ไสวพาเราลองเอา
น้ำมาแล้วครับ
ถั่วพวกนี้อ่า
อ่าจุ่มน้ำได้เลย
ลองล้างน้ำ
ล้างน้ำได้เลย
นี่
เนี่ยเราเอาตรงเราเอาตรงที่ดินเยอะๆเลยนะ
ให้เห็นเห็น อ่า
นะตรงที่มีดินเยอะๆเลย
ค่ะให้เห็นกันเลย
อ่า เนี่ย เนี่ยพอแช่น้ำปุ๊บเนี่ย เนี่ยมันจะละลายนั้นทันทีเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยพอแช่ปุ๊บเนี่ยแค่เราทู่ๆน้อยเดี๋ยวหลุดหมดละ
ค่ะ
อ่า มันจะขาวทันทีเลย
อืม
อ่า
ก็ทำความสะอาดเขาเรียกว่าล้างถั่วก็ง่ายไม่ต้องมานั่งแช่นาน
อ่า ครับ ปกติถ้าของคนอื่นเขาทั่วไปนะ เราต้องแช่ไว้นาน
ค่ะ อืม
สิบกว่านาทีถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อ๋อ
พอจะล้างออกอ่ะ ให้มันหลุดแล้วก็มาทู่ ของเราไม่ต้องเลยนะ เราจุ่มแค่นี้เราก็ล้างออกได้เลยเนี่ย เห็นไหม
อุ้ย
ขาวแล้วเนี่ย
นี่ ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
เนี่ยแป๊บเดียวเราขาวจั๊วะเลยแหละ
ขาวหมดละ นี่ประหยัดเวลาได้อีกนะ
ได้สิครับ <laughs> นี่เลย
<chuckles> ขาวจริงๆค่ะโอ้โหสุดยอดแล้วก็เม็ดโตๆทั้งนั้นเลย
ขาวจั๊วะเลยแหละ ครับ
น่ากิน <chuckles>
อืม <laughs>
นี่อันนี้คือข้างล่างเห็นไหมคะดินก็เป็นสีดำเนาะ
ครับ มีแม่ค้ามาซื้อเขาไม่บอกผมหรอกเขาเขาปิดบังกันแถวเนี้ยนะ เขาว่าถ้าไปซื้อของเข้าแล้วก็ เขาจะไม่บอกให้มาซื้อผมหรอกเออถ้ามาซื้อผมแล้วก็ว่าเห็นทั่วผมดีฟ้าเดี๋ยวแม่ค้าเขาไม่เอาที่อื่นหรอก
อ๋อ
เขาจะมาเอาเนี้ยประจำเลย
อ๋อ
เออ
ก็ห้ามบอกอีก <laughs>
ไม่บอกเราหรอก <laughs> แต่นี้เมื่อเช้ามาแล้วแม่ค้ามาสั่งไว้แหละ
ค่ะ
ร้อยโล
อือหือ
เออเอาเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
เออ
เมื่อก่อนนี้มีคนมาซื้อถึงที่นี่ไหม
มีมาซื้อประจำเลย
มาซื้อประจำ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็แม่ค้าประจำอะไรที่มาเนี่ย
อืม แล้วก็ไม่บอกด้วยว่ามาซื้อของพี่ไสวเพราะเดี๋ยวคนอื่นแห่มาซื้อตามใช่ไหม
อ่าเขาก็ไม่บอก อ่าใช่เขาก็ไม่บอก
อืม แล้วเขาก็ขายได้ราคาเลย
อ่าเมื่อวันเสาร์ที่แล้วอะเขาก็ไปซื้อ ชายคลองน่ะเลยบ้านไปมันมีคลองชลประทานใช่ไหม เขาไปซื้อไปแหละเขาว่าซื้อไปขายไม่ได้ต้องทิ้งหมดเลยไม่มีคนซื้อ
อ๋อ ไปไปซื้อของที่อื่น
อ่า
ขายไม่ได้
ครับมันเสีย
ค่ะ
แล้วก็อ่อน
ค่ะ
อ่าไม่เหมือนของเราเมื่อกี้เข้ามาดูของเราแล้วก็โหชอบใจ
อืม
เลยสั่งไว้ร้อยโลเนี่ย
อืม ก็แสดงว่าแม่ค้าเนี่ยเขาไปไปซื้อของสวนอื่นๆมาแล้ว
อ่า
ซื้อไปก็เสียงะเสียดายเปล่า
ครับเสียดาย
เพราะว่ามันมันเม็ดมันอ่อน
มันอ่อน
แล้วมันก็เสียเยอะ
ครับแล้วเม็ดเล็กด้วย
เล็ดมันก็เล็กด้วยขายไม่ได้ราคา
เม็ดก็เล็ก อ่า
พอมาเจอของพี่ไสวปุ๊บ ชอบเลย
ชอบเลย แล้วเขามองพอมองปุ๊บไปเนี่ยมันจะไม่ไม่เสียเลยครับว่ามองหยิบมาปุ๊บมันไม่มีเสียเลยนี่
สั่งร้อยโล อืม
อ่า
อืม ดีเนาะ
ครับ
นั่นแหละเราก็สบายใจ
ครับ
เราปลูกแล้วผลผลิตเราก็ดี
อ่าใช่
แถมยังไม่ต้องใช้เคมีเลย
อ่าไม่ต้องใช้เลยเนี่ย
เรากินเองเราก็สบายใจ
ครับ
นี่ ที่ว่าอันนี้คือที่แม่ค้าจองละหนึ่งร้อยโลนะคะ
อ่า อ่า
ไอ้แต่ทั้งหมดนี่มันกี่โลคะเนี่ย
วันนี้ไม่ถึงฮะร้อยโลอ่ะ
นี่มันสักกี่โลได้คะ
นี่ก็ประมาณสัก
ไม่น่าจะเยอะ
สามสิบฟาโลได้มั้งนะสามสิบสิบโล
สามสิบกว่าโลเนาะ อีกต้องสามเท่าของนี้ที่แม่ค้าสั่งไป
ครับ อ่า
สวยๆหมด
หว่านก่อนเลยตอน ถั่วขึ้นสัก ดินอาขึ้นมาสักมาสักนิ้วมือเงี้ยนะ ผมก็เอาบำรุงต้นอะ ปุ๋ยอะนะหว่านไปก่อนเลย
อืม
อ่า
ก็เหมือนแค่ขึ้นมานี้ประมาณเท่าไหร่ เจ็ดวันสิบห้าวัน
อ่าใช่
แล้วก็หว่านเลยหนึ่งรอบ
หว่านหนึ่งร้อยเราก็ฉีดตาตาผมอะ
ชีตาต้าตามเลย
ติดตามไปเลย
ค่ะ
อ่า
แล้วมาใส่ปุ๋ยอีกทีตอนไหนอะ
ใส่ปุ๋ยอีกทีก็มันเริ่มสักประมาณสักคืบฝ่าๆใกล้ๆ จะออกดอกอ่ะ
ค่ะ
อ่าสักเดือนฝ่าๆนะ
ค่ะ
แล้วก็หว่านปุ๋ยเลย
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะออกดอก
อืม
ออกดอกเรื่องเต็มต้นเลย
ใส่กี่ ใส่ปุ๋ยกี่รอบอะคะ
นี่ผมใส่ไป
หมายถึงต่อหนึ่งฤดูเนาะ หนึ่งรอบของต้นเนี้ย
ผมจะใส่ทีละน้อยละน้อยฮะ
อ๋อก็ใส่เรื่อยๆ
อ่า ใส่เรื่อยๆครับ
ค่ะ
อ่า
ถูกต้องมากๆเลย บางคน บางคนใส่ทีเดียวเยอะๆ แล้วก็ไม่ใส่ต่อ
ครับ
แต่ว่าการที่ใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องก็คือใส่น้อยๆใส่บ่อยๆ
ผมใส่ นี่ผมใส่ไปสามรอบ
อืม
ครับ
ค่ะ
แต่ปุ๋ยนี้ อายุมันมันดีฟ้าปุ๋ยอย่างอื่น
ค่ะ
มันอยู่ได้นานฟ้า
อืม
ครับ มันงามนี่จะงามนานอย่างยูเรียนะมันงามก็อยู่ได้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็หมดแหละ
ค่ะ อืม
มันเคี่ยวจริงเพราะยูเรียใช่ไหมมันเคี่ยวปึ๊ดเลยแหละอาทิตย์เดียวก็กลับมาเหมือนเดิม
อืม เหลือง
ครับเรื่องแต่ปุ๋ยนี้รู้สึกมันไม่เรื่อง
อืม
มันอยู่นานบางที่ผมเก็บเกี่ยวแล้วอะเม็ดปุ๋ยยังอยู่เลยนะ
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้เดินดูในดงนะมันมีเม็ดปุ๋ยยังอยู่อยู่เลย
ค่ะ
อ่า
บางคนบอกว่าเอ๊ะ
<laughs> ยังตกค้าง
ปุ๋ยยังอยู่ขนาดนี้นี่มันปลอมหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นกรวดเป็นทรายหรือเปล่าแต่มันทำให้เราเขียวทนเขียวนาน
ยังอยู่ <laughs> ดี ครับมันทำให้เคี่ยวแล้วไอ้ที่ปุ๋ยยังอยู่นะเมื่อมันทำให้ดินนั้นด้วยมันจับให้ดินครับ
อืม
ให้ดินฟูดินฟุ้งดี
ค่ะ ใช่ เพราะว่าของบุญพืชก็คือเป็นแร่ธาตุที่ทำให้เอ่อละลายอย่างช้าๆ ก็จะอยู่อยู่ได้นานขึ้น
ครับใช่ใช่ อ่า
ต้นมันเขียวก็เขียวนานเลย พี่ไสวคะ ฝากเล่าความประทับใจสรุปสั้นๆนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะลองใช้บุญพืชใช้ต้าต้า แต่ยังไม่กล้ายังไม่มั่นใจพี่ไสวลองแนะนำหน่อยค่ะ
<laughs> ครับก็ใครจะใช้บุญพืชนะครับก็มาได้เลยนะฮะที่ไร่นะเดี๋ยวเราก็แนะนำ
ค่ะ
แต่มันได้ผลมากเลยนะฮะ
อ่า
ตั้งแต่เริ่มใช้บุญพืชมาปีแรกก็ได้ผลมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่ไสวอยู่ที่ไหนคะ
ก็อยู่บ้านเข้าสู้ฮะหมู่สิบตำบลเขาสามสิบห้าอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
บ้านเขาสูงหมู่สิบ
หมู่ที่สิบครับ
ตำบลเขาสามสิบหาบ
เขาสามสิบห้า อำเภอท่ามะกา
อำเภอท่ามะกา
จังหวัดกาญจนบุรี
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
เบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งหกหกสามสามแปดหนึ่ง
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก
สามสามแปดหนึ่งโทรหาพี่ไสวได้
สามสามแปดหนึ่ง ครับครับ
ยินดีให้เพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยากจะปลูกถั่วมาเยี่ยมชมได้เนาะ
ครับ ครับครับ ครับผม
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะวันันี้ค่ะ
คร บ